สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนสายๆจังหน่อยแดดเด้อพี่น้องเอ้ยแดดแดดมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งหยังตินี่พี่น้องอยู่ในนี้แหละจ๊ะเอ๋มันคือหยังวะติมันคือเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกเดือน
แปด
มันเบิดบ่แม่นมื้อสุดท้ายบ่เดือนแปดมื้อนี้
เออ
เดือนแปดมื้อสุดท้ายพี่น้อง <laughs> เห็ดปวกเดือนแปดสิเป็นเห็ดปวกเดือนเก้าอะไรพี่น้องนี่นี่ละเดี๋ยวสิมาล้างก่อนได้บ่หลายปานใดเขาเจ้าเขาเจ้าได้มาดอกก็เลยสิมาแกงให้เบิ่งสิมาแกงสู่กินเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง <coughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาลอกเห็ดจะเป็นเอามีดนะแม่เอามาดูฮะปอนมีดมาดูฮะ
โอ้โอ้โหปลาทูเด้อต่างบ่
บ่ว่างก็ได้
อ่ะ
นี่สิเป็นเห็ดปวกเดือนเก้าพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่ฮะ
เอามีดแล้วมันจังเข้าดี
นี่แม่ปลาทูเด้อ
เห็ดปวกเดือนเก้าซึ่งปีนี้หากินได้ยากขนาดใดพี่น้อง
เออหาบ่ได้ดอกหาน่ะ
มันบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้นะเฮายอมโลดให้ไปหาเนี่ยมันบ่มีนี่เขาเจ้ามืออาชีพแท้ๆเลยนี่พี่น้องจังได้ส่ำนี้นะมันออกบ่หลายกว่ามื้อนี้มันหาก็เริ่มออกได้นี่นะ
อืมก็จุ่ม
หาก็เริ่มออกพี่น้องเอ้ยนี่เห็ดปวกได้บ่หลายปานใดหมู่หนึ่งบ่นั่นแหละปีนี้ฝนบ่ดีพี่น้องฝนฟ้าบ่ดีก็เลยบ่ได้กินฮอดอิหยังเห็ดปวกก็บ่ได้กินกินเทื่อเดียวเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกรินอยู่ไคอยู่พี่น้องเอ้ยข้าวเราก็สิไคแหน่
กินเต่า
ตกรินแจ๊ดๆอยู่เพื่อจะได้กินบ่แม่นธรรมดาตั่วอยู่ตลาดตอกปากซองบ่แม่นโลเท่าใดโลเจ็ดแปดสิบพันเพิ่นบอก แปดสิบพัน แปดสิบเก้าสิบหรือว่าแสนพู้นแหละ มันยากยากแน่ เป็นแสน นี่ก็เลยสิมาแกงให้เบิ่งนำกันพี่น้อง แกงใส่ผัก ผักอีตู่บ้านเฮา
ดอกน้อยไปปอกดอกเนาะ มันบ่แม่น
เห็ดปวกเขาดอบ่นี่นะ
บ่วะดอกน้อยไปปอกดอกดอกมัน
คือที่มาเขาดอไว้นะพี่น้อง
เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดสิบ
เป็นไปบ่ได้ดอกที่มาเขาดอไว้ก็ดอก
ปวดบวงสบายอยู่
ซอยกันพี่น้องเอ้ย มันบ่หลายแต่ว่ามัน
มันดอกน้อย
ดอกน้อยอะไรซะ
น้ำหวยก็ออกได้
ก็แล้วจะไปเลาะหน่อไม้ก็ไปเลาะเบิ่งเห็ดพร้อมหยังวะ
ประมาณ
เทื่อได้เทื่อเห็นเทื่อได้เก็บเนาะพี่น้อง เทื่อได้เก็บ
มาปีบ่
เห็ดละโงกจักออกบ่ออกขึ้นมาเสียหมอย
ปีนี้เห็นแล้ว
ปี ปีนี้เห็ดละโงกบ่ออกเลย ขนาดพี่น้องปีนี้มันบ่ออกเลยเห็ดละโงกนะ
คนดีก็ดอก
ฝนดีเกินพี่น้อง
มาจังหน่อยแล้วก็เศร้า
ดินขาวอันตั้งแต่เดือนนั่นนะผม <laughs> ตั้งแต่เดือนใดดินขาวนะ
เป็นเจ็ด
ดินขาวที่เดือนเจ็ดถึงเดือนเก้าพี่น้องเอ้ย
เจ็ดเก้าเสียวมามือ
เดือนเก้ามื้ออื่นยังอะไรอยู่โพดอะไรได้
นี่ยังได้ดอกแค่นี้เนาะ แค่นี้เบิด
แม่น เดี๋ยวไปพอกันแหละพี่น้อง ไปแล้วอะไรได้นี่เห็ดปัวกันเริ่ม
อ่าตัวคือยาวสปาด
บ่หลายบันไดพอได้อ้ออ้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยหนึ่งอ้อเห็ดเพื่องเฮาบ่ออกบ่แม่
คือบ่เห็นมันบานเนี่ยบ่ซ้ำบาน
เนาะ เป็นเห็ดปวก
อิ่มแล้วเนาะ
อืม
ทำกิน
เดี๋ยวไปเก็บผักติ๋วกับแป๊บนึง โอเคพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงหน้าคือเก่ามานี่กัน เดี๋ยวหาเบิ่งผักติ๋วใส่เห็ดแกงเห็ดปวก แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยจะเป็นฮ้อนคักฮ้อนแน่ นี่แหละแนวแกงใส่อันเห็ดปวกเฮาก็ได้ ผักติ้วพี่น้องนี่เห็นบ่นี่นี่ยอดมันงามๆเลยได้ นี่ ใส่บัวลายจากสามยอดสี่ยอดก็พอดอก พืชบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมันเป็นพืชจาก ธรรมชาติแบบบ่มีไผปลูกขึ้นเลย กินกับลาบก็ได้กินกับหยังก็ได้ผักติ้ว โอเคพี่น้องเรียบร้อย ไป กลับมาเถียงนาเฮา รอคอยฝนคือเก่าพี่น้องตกอยู่ฝนนะแต่ว่า พอกระเทินพี่น้องเอ้ย ตกพอแต่ลิ้นน้อยนึงแต่ก็ดี ดีที่ตกลิ้นมา เดี๋ยวเข้าหน้าเฮาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องเริ่มสีเขียวแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเวลาสิพาลงไปเลาะอีก ทรงสมทุ่งนาเพิ่นว่าจังซั่นตัว เบิ่งเลาะทุ่งเลาะเบิ่งการเจริญเติบโตของ หน้าเขา น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าบ่แม่นแกงแค่เอาะเห็ดซื่อๆพี่น้อง
อ๋อบ่แม่นแกงกินบ่หลาย
มันบ่หลาย นี่แหละเดี๋ยวบ่ทันใส่อัน บ่ทันใส่อันส้มเดี๋ยวใส่ส้มลงไป กับผักอีตู่พี่น้อง โอ้ยผดไปตัก นี่ส้มใบติ้วพี่น้อง
ที่อ่อน
ส้มใบติ้วอ่อนลงไป ปิดไว้ซะก่อนพี่น้อง ว้ายพี่น้องไอ้ฝุดลวงๆแล้วใส่ผักอีตู่ลงไปมันก็หอมกลุ่มแล้วเลยพี่น้อง แกงแบบบ้านๆเฮามันก็จังซี่แหละ โอเคพี่น้องเรียบร้อย
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกปลาทู
ทอดปลาทู ทอดปลาทูนะบักลกมึงจะพามากวนเด้อเด้อ
ลุกลุกนอนนอน
เอาแม่น้องโมน้องแมม
ปลาทู
ปลาทูน่า อืม แกงเห็ดปวกไม้ปี
อยู่ปลุกอ้ายบ่ มาห่ม โอ้บ่ไปนี่บ่ไปหาเด้อ จักแล้วตะกี้ปากโอ้ยพอมันบ่ได้วนฉันไปหาแม่ อีเนยเฮ้ย
ไปทางไหน
เสียงผู้ละดวงสองคนเขาน่ะหรือว่าอีหลีดน่ะบ่ โอ้ยลาดบ่ไปทางเทียงหลีดเด้อ พยานลานผู้น้ำ น้ำเพิ่ง น้ำเครื่อง
ปลาทูน่า แซ่บตัวมันน้อยๆนะ
แบบใหญ่บ่แซ่บได้
แบบนี้เด้ แบบนี้มันบ่นัว
อืมแบบน้อยๆคือเกล็ดแลบนะ
บ่มีเอาไว้ท้องตลาด
มันสิมาจากไทยบ่จักเนาะ มาจากฝั่ง
แกงเห็ดปวกไม้เดือนเก้า เดือนเก้าเดือนสิบบ่ฮู้สิได้กินอีกบ่
ไม่กิน
สิออก ออกบ่
ฝนเล่งแห่งออกแล้วบัดเนี่ยแล้วก็จะซิบมา เอาน้อยมันดำแห่งนัว
บ่
มันเคยไปหาเสปป่ากินหน่อยเด้ เห็นแล้วหูบอกเนาะ
พังเบิ่งคันฝนตกดูมันสิออกอยู่ดอก เจอเขาแล้วสิลงไปเลาะหน่อไม้พี่น้อง อยู่ห้วย
มากินน้ำเขาติ แบบนะ
ไว้ต้มแล้ว มีแล้ว
มันเอาก้อนเที่ยวแข็ง
ไผ
แม่แล้วเอามาแกง ยำยำแรง
มื้อใด
มันชื่นนี่
หรอไม่ค่อยอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
ไปเพราะ
มันจะไป มันแดดแล้วมีแต่เดินสาย มันอื่นทางเบิ่งสิไปอีก
อิ่มเลย กินนมไปกล่อง กินเตียงด้วยน้ำเด้อ
อืม โอเคพี่น้องไอ้พอกันใหม่คลิปหน้า แกงเห็ดปวกอืม เสียแต่มันบ่หลายซื่อเด้พี่น้องเอ้ยนัวดี แต่ว่าได้ซิมไม้ไม้เดือนด้วย อืม โอเคพี่น้องไปละ